วันพรุ่งนี้ โดยมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนค่ะ ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคอีสานและทะเลจีนใต้ ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคอีสานตอนล่าง และภาคกลางรวมทั้งภาคตะวันออก ซึ่งจะทำให้ประเทศไทยตอนบน มีลักษณะอากาศแปรปรวนเกิดขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักบางแห่งในภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออก นอกจากนี้ยังมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคเหนือภาคอีสาน และหลังจากนั้นอากาศจะเย็นลงกับมีลมแรงค่ะ รวมทั้งมีอุณหภูมิที่ลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ในภาคอีสานนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงกันด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย